สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ทันโลกกับ Thai PBS World ค่ะ ช่วงนี้พบกับคุณเทพชัยยอง และดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินค่ะ คุณเทพชัยคะเรื่องของสถานการณ์ในเมียนมายังต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดนะคะ ถึงแม้การประชุมผู้นำเกี่ยวกับสถานการณ์เกี่ยวกับวิกฤตในเมียนมาจะผ่านพ้นไปแล้ว แต่ว่ากลไกต่างๆที่เสนอออกมาในที่ประชุมก็ยังต้องติดตามกันต่อว่าจะเดินหน้าอย่างไรนะคะ
แต่สิ่งที่มีความชัดเจนก็คือฉันทามติ 5 ข้อที่ออกมาของผู้นำอาเซียนนะครับ ซึ่ง ถ้าถามคนในวงการอาเซียนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งระดับรัฐมนตรีระดับผู้นำประเทศก็บอกว่านี่เป็นผลที่ออกมาที่มันอยู่เหนือความคาดหมาย คือพูดง่ายๆคืออาเซียนคิดว่าตัวเองได้ทำงานชิ้นนี้ออกมาได้สำเร็จมากกว่าที่หลายคนคาดหวังไว้นะครับ จากนี้ไปก็เป็นสิ่งที่ต้องจับตาดูแหละครับว่าฉันทามติที่ออกมา 5 ข้อนั้นในทางปฏิบัติจะมีผลแค่ไหนดร.ซาซ่านะครับซึ่งปัจจุบันก็มีตำแหน่งที่เรียกกันว่าเป็นรัฐมนตรีว่าการความร่วมมือระหว่างประเทศของรัฐบาลเงาที่เพิ่งจะตั้งขึ้นมานะครับก็บอกว่าดีใจที่อาเซียนได้มีความคืบหน้าในเรื่องนี้แต่ก็จะเฝ้าดูอย่างใกล้ชิดว่าจากนี้ไป อาเซียนจะดำเนินการได้แค่ไหนในการที่จะทำให้ประชาธิปไตยกลับมาในเมียนมาอีกครั้งหนึ่ง
ก็น่าจะถือว่าเป็นเสียงที่ส่งสัญญาณว่าพร้อมที่จะร่วมมือกับอาเซียนนะคะในแง่ของการเดินหน้าเพื่อที่จะฟื้นฟูประชาธิปไตยเสียงของดร.ซาซ่าที่ส่งออกมาแบบนี้ดูเหมือนจะต่างจากช่วงก่อนที่จะเริ่มประชุมนะคะคุณเทพชัยช่วงเวลานั้นดูแข็งกร้าวมากกว่านี้มากแล้วก็กดดันอาเซียนว่าถ้าไปยอมนั่งคุยนั่งหารือกับพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ก็หมายถึงการลดความน่าเชื่อถือของอาเซียนไปโดยอัตโนมัตินะคะ
ซึ่งก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่แปลกใจเพราะว่าภาพของอาเซียนเนี่ยก็จะมีภาพของ กลุ่มประเทศที่อาจจะไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับกิจการภายในของประเทศสมาชิกนะครับแต่ว่าเที่ยวนี้เนื่องจากสถานการณ์ในเมียนมามันค่อนข้างรุนแรงมากนะครับหลายประเทศก็คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องภายในของเมียนมาอีกต่อไปมันเป็นเรื่องที่มีผลกระทบต่อทั้งภูมิภาคนี้เพราะฉะนั้นการประชุมครั้งนี้จึงมีแรงกดดันอย่างมากที่ให้อาเซียนจะต้องมีจุดยืนมีการแสดงท่าทีที่มีความชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นฉันทามติที่ออกมา 5 ข้อนี้อาเซียนก็ถือว่ามันเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ชัดเจนว่าอาเซียนสามารถที่จะหาทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในหลังบ้านของตัวเองได้
โจทย์ที่อาเซียนจะต้องนำมาขบคิดกันต่อ หลายๆเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นการแต่งตั้งทูตพิเศษและที่สำคัญก็คือข้อเสนอของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยเรื่องของการตั้งกลุ่มเพื่อนประธานอาเซียนตรงนี้น่าจะมีความสำคัญอย่างมากเพื่อที่จะพยุงประคองกลไกให้เดินหน้านะคะคุณเทพชัยซึ่งองค์ประกอบของความเป็นกลุ่มเพื่อนประธานอาเซียนก็คือจะประกอบไปด้วยประธานอาเซียนก็คือบรูไนในปีนี้นะคะเลขาธิการอาเซียนตัวแทนของสหประชาชาติแล้วก็อาเซียนอีก2ประเทศที่จะต้องไปร่วมอยู่ในกลุ่มเพื่อนนี้ด้วยนะคะ
และบทบาทหรือว่าภารกิจของ กลุ่มคนที่เรียกว่าเพื่อนของประธานอาเซียนหรือว่า Friends of the Chair เนี่ยอันดับแรกก็เลยก็คือการที่จะหาทางยุติหรือลดระดับความรุนแรงที่เกิดขึ้นในเมียนมาขณะนี้เพื่อจะปูทางไปสู่การที่จะเอาความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมเข้าไปในเมียนมานะครับแล้วก็นำไปสู่การพูดคุยอย่างสร้างสรรค์นะครับเพื่อที่จะหาทางออกจากสันติให้กับวิกฤตที่เกิดขึ้นในขณะนี้นี่เป็นข้อเสนอที่ทางประเทศไทยนะครับผ่านทางคุณดอนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในการประชุมสุดยอดในวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งก็เป็นการเสนอที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าคุณดอนบอกกับที่ประชุมว่านี่จะเป็นความพยายามที่จะเป็นรูปธรรมละที่จะทำให้การประชุมครั้งนี้มันจะมีผลต่อเนื่องที่สามารถที่จะผลักดันให้เกิดเป็นผลที่เป็นรูปธรรมได้ไม่ใช่เป็นแค่ออกแถลงการณ์เฉยๆแต่ว่ามีการสร้างกลไกที่ติดตามสิ่งที่เป็นฉันทามติของที่ประชุมสุดยอดครั้งนี้
ซึ่งโจทย์สำคัญเลยก็คือข้อเสนอที่อาเซียนต้องการที่จะให้ปล่อยตัวผู้ถูกคุมขังนะคะซึ่งอันนี้ก็ยังไม่ได้มีการตอบรับโดยตรงจากพลเอกอาวุโสมินอองไลน์เพราะฉะนั้นก็จะเป็นภารกิจสำคัญของกลุ่มเพื่อนประธานอาเซียนที่จะต้องผลักดันให้เกิดขึ้นด้วยนะคะซึ่งคุณดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยก็ได้นำเสนอเรื่องนี้ในที่ประชุมและพูดถึงผลที่ออกมานะคะบอกว่าเป็นโอกาสให้อาเซียนพิสูจน์ความเป็นกลุ่มประเทศที่มีความสอดคล้องความเป็นหนึ่งเดียวความน่าเชื่อถือและประสิทธิภาพในการเผชิญกับความท้าทายที่ยุ่งเหยิงอย่างรอบคอบและมีประสิทธิผลค่ะ ก็เป็นแนวทางและเป็นแนวคิดของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยนะคะ
ความจริงคุณดอนก็ย้ำมาตลอดนะครับว่าการแก้ไขปัญหาในเมียนมาจะแก้ได้หรือไม่ได้อย่างไรอาเซียนจะมีความพยายามแค่ไหนเนี่ย จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของอาเซียนเลยนะครับคืออาเซียนกำลังถูกเฝ้ามองจากประชาคมโลกว่าจริงๆแล้ว มีความสามารถในการที่จะจัดการแก้ไขปัญหาใน หมู่สมาชิกของตัวเองมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาอาเซียนก็ถูกตั้งคำถามมาตลอดอาเซียนอ้างในสิ่งที่เรียกว่าอาเซียน centrality หรือความเป็นแกนกลางของอาเซียนแต่ว่าหลายสถานการณ์ก็พิสูจน์แล้วว่าอาเซียนอาจจะไม่มีความพร้อมในการที่จะแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองเพราะฉะนั้น เรื่องของสถานการณ์ในเมียนมาขณะนี้จึงเป็นบททดสอบที่สำคัญมากเลย
คุณผู้ชมคะสำหรับการประชุมผู้นำอาเซียนเรื่องวิกฤตสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเมียนมาได้ผ่านพ้นไปแล้วนะคะพร้อมๆกับผลที่ออกมาแล้วบทบาทของไทยที่เกิดขึ้นในระหว่างการประชุมและจากนี้ไปไทยเองจะต้องเดินหน้าทำอะไรบ้างช่วงนี้เราเชิญคุณธานีแสงรัตน์อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศมาร่วมรายการค่ะสวัสดีค่ะท่านโฆษกคะ
ครับสวัสดีครับคุณณัฐาครับ
ขอบคุณท่านโฆษกครับที่มาร่วมรายการครับ นายกรัฐมนตรีมุจิดดีนจัสซินของมาเลเซียบอกว่าการประชุมสุดยอดของอาเซียนครั้งนี้ผลออกมาในมันอยู่เหนือความคาดหมาย นะครับแต่ประเทศไทยมองอย่างนี้ป่ะครับ
ผมคิดว่าเราเตรียมการไว้พอสมควรนะครับเพียงแต่ว่าเป็นการเตรียมการที่เรา เรียกว่าเป็นแต่ก่อนหน้านั้นมีการพูดกันถึง quiet diplomacy นะครับมีการพูดถึงการใช้การทูตที่ ไม่ได้มีการประชาสัมพันธ์เพราะว่า มันต้องเป็นการเตรียมการเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนพอสมควรนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ในเมียนมานะครับ เหนือความคาดหมายไหมผมคิดว่าในส่วนของทีมไทยเรานะครับของท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านดอนปรมัตถ์วินัยนะครับกระทรวงการต่างประเทศ เราเตรียมข้อเสนอไปอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่ากับวงในนะครับเราไม่ได้เหนือความคาดหมายนะครับเรา
ครับ
คิดว่าสิ่งที่เราเสนอนั้น มีความเป็นไปได้นะครับแล้วก็เรา มีประสบการณ์มากพอสมควรนะครับครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เรา เผชิญกับปัญหา หรือสถานการณ์ที่ยุ่งยากในประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
ข้อเสนอของคุณดอนที่นำไปเสนอในที่ประชุมต้องบอกให้ทางคณะทำงานรู้ตัวกันล่วงหน้าไหมคะหรือว่านำไปเสนอในที่ประชุมในวันนั้นเลยค่ะ
ในทีมงานของท่านรองนายก มีการเตรียมการไปพอสมควรนะครับ เรา กับคนที่ไม่เกี่ยวข้องก็ไม่ได้ บอกกล่าวกันนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วก็น่าจะต้องมีการเก็บ เรื่องความลับพอสมควรนะครับ ท่านรองนายกได้เตรียมการประชุมการผู้นำอาเซียนเนี่ยนะครับอย่างที่เรามีผลการประชุมออกมาแล้วนะครับเรื่องของ D4D ได้มีแถลงการของประธานที่เป็นบรูไนนะครับออกมาอย่างชัดเจนแล้วนะครับ D4D นั้นคืออะไรนะครับ D แรกก็คือเรื่องของ de-escalate violence นะครับคือเรื่องของการ ยุติหรือลดความรุนแรงในสถานการณ์ในพม่านะครับนั่นเป็น D แรก D ที่ 2 คือเรื่องของ delivery of humanitarian assistance นะครับเรื่องของการจัดส่งความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมนะครับให้กับเมียนมานะครับเรื่องที่ 3 เป็นเรื่องของ discharge of detainees เป็นเรื่องของการปล่อยตัวนะครับการเรียกร้องให้ปล่อยตัวผู้ถูกคุมขังในเมียนมานะครับส่วนเรื่องที่ 4 D ที่ 4 นั้นเป็นเรื่องของ dialogue นะครับคือการหารือ อย่างสร้างสรรค์แล้วก็โดยทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในเมียนมานะครับ ถ้าสังเกตนะครับจะสังเกตเห็นว่า discharge of detainees เนี่ยนะครับ ในส่วนของ statement ของ ผู้นำ ของประธานบรูไนแล้วเนี่ยนะครับ discharge ของ detainees เนี่ยไปอยู่ใน statement นะครับของผู้นำนะครับไม่ได้อยู่ใน five point plan นะครับที่แนบท้าย statement อยู่นะครับเพราะฉะนั้น ก็ เป็นโดยพูดกันถึงลักษณะที่ว่ามีหลายประเทศที่มีการเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวผู้ถูกคุมขังในเมียนมานะครับผมคิดว่าผู้นำหลายท่านคงเห็นว่าการ เรียกร้องการปล่อยตัวของผู้ถูกคุมขังนั้นเป็นเงื่อนไขสำคัญนะครับของการนำไปสู่การเจรจาหารือปรองดองกันในเมียนมานะครับ
มันมีคำอธิบายยังไงว่าทำไมข้อเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวนักโทษที่ถูกคุมขังอยู่เนี่ยมันไม่อยู่ในส่วนหนึ่งของ ฉันทานุมัติของผู้นำอาเซียน
ผมคิดว่าคงเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับที่ผู้นำได้มีการคุยกันนะครับ เรื่องนี้ก็คงต้องมีการคุยกันต่อไปนะครับกับการ มีการคุยกันถึงเรื่องการตั้งผู้แทนพิเศษนะครับหรือ Special Envoy นะครับ เพื่อนำไปสู่ การเป็นผู้เจรจาประสานงานหลักนะครับในเรื่องของปัญหาของพม่านะครับก็ต้องมีการหารือกันต่อไปครับว่า จะมีการขั้นตอนการดำเนินการต่อไปอย่างไรนะครับและใครจะเป็นบุคคลที่ เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายนะครับจะเป็น Special Envoy นี้ รูปแบบของ Special Envoy นะครับของผู้แทนพิเศษหรือผู้ประสานงานหลักเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับผม มีการคุยกันวันนี้ทางกระทรวงต่างประเทศเรานะครับท่านรองนายกก็มีการหารือกับผู้บริหารระดับสูงนะครับตลอดเกือบทั้งวันนะครับผมคิดว่า ในทุกเมืองหลวงของอาเซียนตอนนี้ก็มีการปรึกษาหารือกันเรื่องนี้นะครับมีการประเมินกันนะครับว่าผลการประชุมของผู้นำอาเซียนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจะ นำผลการหารือการประชุมนั้น มาดำเนินการต่ออย่างไรเพราะทุกคนทราบดีครับว่าสถานการณ์ในเมียนมาไม่รอท่านะครับมีความเร่งด่วน มากพอสมควรนะครับ ที่ผ่านมา 2-3 วันเนี่ยจะเห็นว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับรวมถึงจนถึงวันนี้ ความรุนแรงยังไม่เห็นนะครับแต่ผมคิดว่าเวลาเหลือไม่มากนะครับที่ผู้นำอาเซียนประเทศอาเซียนมีการหารือกันแล้วเนี่ยเราจะดำเนินการอย่างไรต่อไปในทางที่เป็นรูปธรรมในข้อเสนอต่างๆที่มีการคุยกันที่มีการตกลงกัน
เรื่องทูตพิเศษเนี่ยค่ะคุณธานีคะคือตอนนี้ทั้ง สมาชิกอาเซียนสามารถไปหารือแล้วก็นำเสนอรายชื่อที่แต่ละประเทศต้องการเสนอได้ใช่ไหมคะอย่างไทยเองก็สามารถที่จะเสนอได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็มีการคุยกันอยู่นะครับผมเรียนตรงๆนะครับคือว่าทางท่านไม่ว่าจะเป็นระดับ ท่านรองนายกท่านตรีท่านดอนปรมัตถ์วินัยนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ของประเทศสมาชิกอาเซียนนะครับ มีการคุยกันนะครับมีการหารือกันประสานงานกันอยู่นะครับในระดับSOM leader หรือว่าผู้เจ้าหน้าที่อาวุโสระดับปลัดกระทรวงนะครับมีการส่งข่าวประสานงานกันอยู่ แม้แต่ระดับอธิบดีกรมอาเซียนนะครับก็มีการประสานงานกันอยู่อย่างใกล้ชิดนะครับในข้อเสนอโดยเฉพาะเรื่องของ ผู้ประสานงานเนี่ยนะครับแล้วก็เรื่องของการ สิ่งที่จะเริ่มขึ้นได้เร็วมากกว่า Special Envoy น่าจะเป็นเรื่องของการให้ความช่วยเหลือทางมนุษยธรรม นะครับเรื่องนี้เนี่ยนะครับเรามี ศูนย์ประสานงานอาเซียนนะครับที่เรียกว่า ASEAN Humanitarian Assistance Center ซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะครับของประเทศไทยตั้งขึ้นเมื่อปี 2562 ที่ประเทศไทยเป็นประธานอาเซียนนะครับตรงนี้ก็เป็นคลังเก็บสิ่งของช่วยเหลือทางมนุษยธรรมซึ่งก็มีการหารือกันต่อไปครับว่าการให้ความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมนั้นเนี่ย จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างจะมาจากไหนจะใช้ช่องทางใดนะครับสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าสามารถคุยกันได้ไปควบคู่ไปนะครับพร้อมๆกับการ ช่องทางหารือการแก้ไขปัญหาทางการเมืองนะครับ
ครับเพื่อให้มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับท่านโฆษกครับ ข้อเสนอเรื่องแต่งตั้งตัวแทนพิเศษของอาเซียนไปเยือนเมียนมานะครับกับข้อเสนอของคุณดอนที่มีการตั้งกลุ่มที่เรียกว่า Friends of the Chair ก็คือเพื่อนของประธานอาเซียนนะครับซึ่งจะประกอบด้วยทั้งประธานอาเซียนคนปัจจุบันเลขาธิการอาเซียนตัวแทนจากสหประชาชาติแล้วก็ตัวแทนจากประเทศสมาชิกอาเซียนอีก2ประเทศเนี่ยเป็นข้อเสนอเดียวกันหรือเปล่า
Special Envoy นะครับผู้แทนพิเศษหรือผู้ประสานงานหลักเนี่ยนะครับ ก็มีการต้องมีการคุยจะคุยกันต่อไปนะครับจริงๆแล้วคุยกันอยู่นะครับ จะประกอบไปด้วย องค์ประกอบรายละเอียดอย่างไรบ้างนะครับจะมี1หรือ2หรือ3นะครับ หรือจะเป็นกลุ่มนะครับประมาณ3คนนะครับ ในส่วนของ Friends of the Chair เนี่ยก็เป็นการคุยกันต่อไปเช่นเดียวกันนะครับว่าFriends of the Chair เนี่ยจะตั้งขึ้นอย่างไรจะมีรายละเอียดอย่างไรอาจจะมีผู้แทนจากนอกภูมิภาคนะครับ จากสหประชาชาตินะครับเข้ามา มีส่วนช่วยเหลือหรือไม่นะครับให้มีบทบาทมีส่วนร่วมนะครับของประชาคมระหว่างประเทศอาจจะเป็นเรื่องของการเปิดเผยความโปร่งใสของภูมิภาคเราด้วยซึ่งเราก็มีบทบาทของสหประชาชาติที่สามารถสนับสนุนกระบวนการให้ความช่วยเหลือพม่าได้เช่นเดียวกันครับ
ท่านโฆษกพอจะบอกได้ไหมครับว่าปฏิกิริยาของมินออนไลน์ในที่ประชุมต่อข้อเสนอทั้งหมดเนี่ยโดยเฉพาะต่อฉันทานุมัติ5ข้อนี้เป็นยังไงครับ
มีการคุยกันนะครับจริงๆแล้วก็ เป็นการยอมรับ ในหลักการนะครับในหลักการนะครับ มีการ โดยเฉพาะเรื่องการยุติความรุนแรงนะครับทั้งหมดนี้ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ในพื้นที่ ในเมียนมาอย่างแท้จริงนะครับถ้าความรุนแรง ยังมีมากขึ้นนะครับก็จะไม่เป็นผลดีนะครับต่อความพยายามของอาเซียนในการ ช่วยเหลือแก้ไขปัญหาสถานการณ์ในเมียนมานะครับผมคิดว่า ทั้งฝ่ายต่างๆในเมียนมาเนี่ยนะครับพึ่งพาสถานการณ์ความรุนแรงการประท้วงนะครับทางฝ่ายผู้นำของทางฝ่ายของมินออนไลน์เนี่ยก็ บอกว่าจะลดความรุนแรงนะครับให้มากที่สุดแต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยแน่นอนครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในเมียนมา
หนึ่งในฉันทามติที่ออกมาก็คือจะต้องดึงทุกฝ่ายในเมียนมานะคะที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์มาพูดคุยเรื่องนี้พอเสนอไปแล้วทางพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายมีท่าทีอย่างไรคะเกี่ยวกับการเชิญตัวแทนของรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติของเมียนมามาพูดคุยด้วยในอนาคตนะคะ
เรื่องนี้ต้องมีการคุยกันต่อไปนะครับยังไม่ได้มีการลงไปในรายละเอียดนะครับ ในการประชุมของผู้นำนะครับแต่ ในอนาคตอันใกล้ข้างหน้าเนี่ยก็คงต้องมีการคุยกันต่อไปนะครับซึ่งผมคิดว่าผู้ที่มีบทบาทหลัก น่าจะเป็นผู้ประสานงานหลักหรือ Special Envoy เนี่ยแหละครับ ที่ต้องเข้าไปนะครับพบกับทาง ผู้นำกองทัพของเมียนมานะครับแล้วคงต้องพบกับฝ่ายต่างๆด้วยนะครับอันนี้ก็ ผู้ที่มีหน้าที่สำคัญนี้ก็ เป็นบทบาทสำคัญอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องคุยกับต้องพบกับทุกฝ่ายนะครับ เพราะในฉันทามติก็มีการพูดถึงอยู่แล้วว่าจะพบกับทุกฝ่ายให้ทุกฝ่ายได้มีโอกาสได้คุยกันนะครับ
ฝ่ายไทยคิดว่าหลังจากการประชุมสุดยอดครั้งนี้แล้วนะครับมีฉันทามติออกมาแบบนี้แล้วแล้วก็มีท่าทีที่อาจจะเป็นเชิงบวก จากผู้นำของเมียนมาเนี่ยมีความคาดหวังแค่ไหนครับว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้น
มีความคาดหวังนะครับผมคิดว่าประเทศไทยตั้งอยู่ติดกับพม่า เป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบ มากที่สุดถ้ามีปัญหาลุกลามมากไปกว่านี้นะครับเรามีพรมแดนทางบกที่ยาวที่สุดนะครับ 2,401 กิโลเมตรเรามีความคาดหวังครับเราพยายามอย่างเต็มที่เราทราบดีนะครับว่า ส่วนได้ส่วนเสียของประเทศไทยนั้น สูงมากนะครับเช่นเดียวกับประเทศเพื่อนบ้านของพม่าด้านอื่นๆแต่เราก็ทราบดีครับถึงส่วนได้ส่วนเสียขณะที่อาเซียนเนี่ยนะครับก็ทราบดีเช่นเดียวกันตอนนี้ผมคิดว่าอาเซียนมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับในเรื่องของการแทรกแซงกิจการภายในหรือไม่ นะครับแต่ก่อนเนี่ยนะครับในเรื่องของมีการพัฒนาทางการภายในเนี่ยเราอาเซียนก็มักจะบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องของการกิจการภายในประเทศอาเซียนจะไม่นำมาหารือกันไม่นำมาคุยกัน ในเวทีของอาเซียนแต่บัดนี้ผมคิดว่าสถานการณ์ในพม่าในคราวนี้นะครับมีความชัดเจนนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเมียนมานะครับมีการยอมรับในระดับภูมิภาคแล้วว่า เป็นเรื่อง ของภูมิภาคที่จะต้องช่วยเหลือต้องหารือกันในครอบครัวของอาเซียนด้วยกันนะครับ เราคุยกันในเรื่องที่เป็นเรื่องครอบครัวด้วยกันในการหาทางช่วยเหลือ ช่วยกันแก้ไขปัญหาภายในของเมียนมาครับ
ครับถึงแม้ว่าอาเซียนเองจะมองว่า ฉันทามติที่ออกมาครั้งนี้นะครับก็อยู่ในกรอบของสิ่งที่อาเซียนจะทำได้ภายใต้ข้อจำกัดที่มีอยู่ แต่ก็มีคนหลายกลุ่มนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประชาธิปไตยสิทธิมนุษยชนก็ยังมองว่า อาเซียนยังไม่แรงพอยังไม่กดดัน ผู้นำเหล่าทัพในเมียนมาเพียงพอโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการกำหนดเรื่องกรอบเวลา ในการที่จะยุติการใช้ความรุนแรงและก็มีการปล่อยตัวผู้ที่ถูกคุมขังท่านโฆษกมอง ความเห็นแนวนี้ยังไงครับ
ผมคิดว่าไม่มีใครรู้จักประเทศเพื่อนบ้านของเราดีเท่ากับประเทศเพื่อนบ้านของเราเองนะครับผมคิดว่าประเทศไทยแล้วก็ประเทศอาเซียนเนี่ย รู้จักเพื่อนบ้านของเราดีพอสมควร เรามีช่องทางการติดต่อที่ใกล้ชิด มากที่สุด นะครับและผมคิดว่าเรามีทรัพยากรนะครับเรามี ช่องทางนะครับที่ติดต่อกับเขาได้ มากที่สุดที่หนึ่งนะครับในถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆนอกภูมิภาคถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆหรือองค์กรอื่นๆนอกภูมิภาคผมคิดว่าประเทศไทยเรา ไม่ได้น้อยหน้าใครและเรามีความตั้งใจที่จะใช้ช่องทางเหล่านั้นนะครับกระบวนการที่เราสามารถสนับสนุนประเทศเพื่อนบ้านของเราในการแก้ไขปัญหาได้อย่างเต็มที่เราพยายามอย่างเต็มที่และผมคิดว่าประเทศสมาชิกอาเซียนทุกประเทศเห็นไปในทางเดียวกันครับว่าเรารู้ว่าเราควรจะ สามารถมีปฏิสัมพันธ์ กับเมียนมาอย่างไร ที่ในทางที่ดีที่สุดที่มีประสิทธิภาพที่สุดที่ไม่ ก้าวล่วงเกินความละเอียดอ่อนของสถานการณ์ที่จะรับได้นะครับผมคิดว่าเราทำเต็มที่ครับ
เอาล่ะค่ะวันนี้ขอบพระคุณท่านอธิบดีธานีแสงรัตน์นะคะโฆษกกระทรวงการต่างประเทศที่เข้ามาประเมินสถานการณ์และเล่าให้ฟังถึงบรรยากาศที่เกิดขึ้นในที่ประชุมผู้นำอาเซียนเรื่องวิกฤตเมียนมาค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับได้ใจคุณณัฐครับ
และทั้งหมดก็คือทันโลกกับ Thai PBS World สำหรับวันนี้นะคะช่วงนี้คุณเทพชัยยองอธิบดีธานีแสงรัตน์ดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ